สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสาวหวึ่ง Channel ค่ะ วันนี้นะคะ สาวหวึ่งก็ไปซื้อมะพร้าวที่สวนมานะคะ ปกติก็จะไปซื้อตามตลาดนะคะ แล้วก็ที่พ่อค้าคนกลางเข้ามาขายก็ได้ราคาที่แบบว่าสูงมาก เพราะว่าช่วงนี้มะพร้าวแพง วันนี้ก็ไปได้ที่สวนมา 500 ลูกนะคะ สำหรับราคาในสวนนะคะ ก็จะแตกต่างกันมาก แล้วก็ขนาดไซส์ก็ต่างกัน ก็จะได้ลูกไม่โตนะคะ ลูกนี้ก็ 12 บาท มี 12 บาท แล้วก็ลูกเล็ก อย่างเงี้ยค่ะ 6 บาท คละกันมา 6 บาทกับ 12 บาท ก็จะได้แบบ ก็จะมีแบบทึนทึกปนมาด้วยนะคะ เอามาทำขนมถ้วยแล้วก็ทำวุ้นกะทินะคะ ก็จะเป็นมะพร้าว เราใช้มะพร้าวเป็นลูกมาทำกะทินะคะ กะทิสดเลย เราไม่ใช้กะทิกล่องนะคะ ก็คละไซส์มานะคะ ไซส์เล็กก็ 6 บาท ไซส์ใหญ่ของเขาก็ 12 บาท ก็กองนี้ก็ 5,000 กว่าบาทนะคะ ราคา 5,000 กว่าบาท ไปซื้อมาที่สวน ก็จะมาแบ่งกัน แบ่งกันเป็นหารสอง แต่เจ้านี้ก็คือเนื้อเขาจะหนาอยู่นะคะ เนื้อดี ลูกเล็ก ลูกเล็กๆยังออกนี่แล้วนะคะ ออกหน่อ ข้างในมีจาว ถ้าเราไปซื้อที่สวนเราก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า ปกติก็สาวหวึ่งช่วงนี้มะพร้าวแพงมากเลยนะคะ ก็จะไปซื้อที่ตลาดหรือบางทีก็ไปซื้อที่ล้ง ก็จะเป็นมะพร้าวใต้บ้าง แล้วก็มะพร้าวแถวแปดริ้วนะคะ ราคาก็ถ้าเป็นมะพร้าวใต้ก็ 40 เลยนะคุณผู้ชม ถ้าเป็นแถวแปดริ้วอะไรอย่างเงี้ยก็ 30 32 บาท หรือว่า 35 บาทนะคะ แล้วแต่ไซส์นะคะ ก็จะมีไอ้เจ้าตัวยุ่ง
ก็ที่นี่วายแม่นบ่
เออ กะวันอาทิตย์กับยาย ยายแล้วก็อยู่จักมื้อสองมื้อ แล้วก็มาวันอังคารพุธก็ว่า
ไปนู่นละ มันมาแล้ว เจ้าตัวยุ่ง มานี่แล้วมา มานี่แล้วมา
มันสากอีหลีบ่ล่ะ
สากอีหลี
ชอบมากเลยค่ะ ชอบมากเลยเนี่ย มันเวลาเอามะพร้าวมา จะชอบขึ้นปีนไปเล่น
เก่งจัง
เก่งจังเลยมาช่วยปอกมะพร้าว
ตามันเจ็บ
แต่แปลงมันหมักก็ไอ้เนี่ยมันใหญ่มากนะมันเนี่ย
เออ
เอา
แม่
ปอกเข้าไป ดึง ชอบมากเลยเนี่ย สาวหวึ่งขอบคุณมากๆนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะ
ตัวไหนเนี่ยอยู่ในเขาก็มีเลยลูก
คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ